อันนี้สื่อถึงความเป็นอีสานครับ อันนี้
อันนี้อะไรก็อะไรอะไรนี่
รถไถ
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 โอ้รถไถ
ค่ะ
รถไถตาอะไร
คูโบต้า
คูโบต้า
ตาคูโบต้าเขาเราทำอะไร
ไถนา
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 ดันดินเนาะ
โอ้เอาไปต่อไปเลย
นี่ค่ะ
ด้านไหน
นี่สื่อถึงความเป็นคำชะโนดค่ะ
ตรงไหน
ตรงนี้ค่ะ
โอ
พ้ญานาคนี่ค่ะ นี่ค่ะ
นี่ครับ
มีมีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
เรามีสองตัว
ตัวสีส้มใช่ค่ะ
ไปต่อเลยเร็วๆ
ก็
อันนี้ค่ะ ที่เที่ยวของ
ทะเล
จังหวัดอุดรธานีค่ะ
คืออะไร
ทะเลบัวแด
ทะเลบัวแดงค่ะ
ง มีเป็ดด้วยครับ
อันนี้สื่อถึงความเป็นไทยค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณ
สุวรรณค่ะ
โอ้ยท้าวเวสสุวรรณ เอาเร็วๆต่อต่อ
เออแล้วก็ แล้วก็
อีอย่างน้อยสู
เสาหลักเสาเสาหลักเมืองครับ
เสาหลักเมืองที่ทันสมัยค่ะ
บ่อน้ำพุครับ
เขา
ใจเข้าไป
เสาหลักเมืองที่ทันสมัยเป็นของโลกอนาคตค่ะ
ที่หัวไม่ใช่อ่ะเออ
เสร็จจบแล้วค่ะ
เออ
อันนี้เป็นทางเข้าค่ะ
อัน
ถ้าเข้าอะไร
ทางเข้าอำเภอบ้านดุงค่ะ
ทาง
อันนี้ตัวอะไรครับนี่
รถ
รถครับ
รถอะไร
รถดอกกุหลาบครับ
รถเก๋ง
เอออันนี้อะไร
ปืนใหญ่
รถรถอีแต๊ก
เกเรเกเรมันนี่คืออะไร
รถอีแต๊กครับ
นี่แท็กอันนี้อะไร
ถั่ว
ถั่วครับ
ครับ
ตัวไว้ทำอะไร
มันสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเรา
เอาไว้
โอ้นี่อะไรนี่
ค่ะ
ไอ้เด็กไหนครับประเทศไทยครับ
ประเทศไทยค่ะ จะได้รู้ว่าเราอยู่ที่ไทยค่ะ
อันนี้และปั้นนี่ ยังไม่เท่าไหร่แต่พี่ชิ้นดีว่ะ ให้สิบ
เย้